สวัสดีค่ะ มาพบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกของวันนี้เลยนะคะ ก็มาพูดถึงผลการจับฉลากคาราบาวคัพรอบที่ สาม ค่ะ ก็มีคู่ให้น่าติดตามกันตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะคะ เพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาจะต้องไปพบกับเชลซีคู่แข่งร่วมลีกในศึกคาราบาวคัพรอบที่ สาม ค่ะ ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ก็จะไปเจอกับแอสตันวิลล่าทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะคะ และทางด้านอาร์เซนอลก็จะได้เจอกับทีมพรีเมียร์ลีกเช่นกันค่ะ นั่นก็คือไบรตันนะคะ และทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะ เขาก็จะมีนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นคู่มือในรอบนี้ค่ะ ขณะที่ทางลิเวอร์พูลนะคะ ก็จะได้เจอกับทีมจากดิวิชั่นที่ต่ำกว่า นั่นก็คือทีมดาร์บี้นั่นเองนะคะ สโมสรที่ร่วงลงมาเล่นในลีกวันฤดูกาลนี้ค่ะ เดวิดออสตีนนะคะ นักข่าวจาก The Athletic เขาก็ได้รายงานว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอขอยืมตัวมาร์ตินดูลาสกานะคะ ผู้รักษาประตูของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะ และรายงานก็ระบุว่าเอริกเทนฮากต้องการนายทวารคนใหม่นะคะ ก่อนที่ตลาดซื้อขายครั้งนี้จะปิดลงในวันที่ หนึ่ง กันยายน เพื่อเข้ามาแย่งตำแหน่งกับดาบิดเดกอาค่ะ ขณะนี้นะคะนิวคาสเซิลเขาก็ยังไม่ได้ยอมรับข้อเสนอของยูไนเต็ดนะคะ โดยเชื่อว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยเขากำลังเจรจากันอยู่ค่ะ มีรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเตรียมอัพข้อเสนอยื่นเข้าไปใหม่นะคะ เพื่อที่จะดึงแอนโทนีมาร่วมทีมให้ได้ค่ะ หลังจากที่ข้อเสนอแรกของพวกเขาถูกอาแจกปฏิเสธไปนะคะ แล้วก็มีแหล่งข่าวบอกมาว่าข้อเสนอรอบใหม่เนี่ยอาจจะสูงถึง เก้าสิบสี่ ล้านยูโรเลยค่ะ โดยทางตัวแทนของแอนโทนีค่ะ ตอนนี้เขาก็อยู่ในลอนดอนนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้การย้ายตัวในครั้งนี้เกิดขึ้นให้ทัน deadline ตลาดซื้อขายค่ะ และทางด้านเอริกเทนฮากนะคะเขาก็หวังว่าจะได้กลับมาร่วมงานกับแอนโทนีอีกครั้งค่ะ โอลิมปิกมาร์เซย์ค่ะ เขาประกาศทางการว่าคว้าตัวเอริกไบยี่นะคะ กองหลังจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยสัญญายืมตัวตลอดซีซั่นเลยค่ะ พร้อมกับเงื่อนไขบังคับซื้อขาดนะคะ เมื่อปี สองพันสิบหก ไบยี่เขาย้ายจากเบียร์เรอัลนะคะ มาร่วมทัพปีศาจแดงด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์แล้วเขาก็ทำผลงานที่น่าประทับใจมากๆในฤดูกาลแรกเลยนะคะ พร้อมกับคว้าแชมป์ยูโรปาลีก แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็เกิดอาการบาดเจ็บรบกวนค่ะ ก็เลยทำให้ตลอด หก ซีซั่นเนี่ยได้ลงไปเพียง หนึ่งร้อยสิบสาม นัดเท่านั้นนะคะ เฉลี่ยแล้วก็ไม่ถึง ยี่สิบ เกมต่อฤดูกาลค่ะ มาพูดถึงฟุตบอลกระชับมิตรกันบ้างนะคะ เมื่อคืนนี้บาร์เซโลนาเขาเปิดบ้านเล่นนัดการกุศลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ทั้งสองทีมเนี่ยก็ต่างได้เป็นฝ่ายขึ้นนำค่ะ โดยเป็นฟิเดปายนะคะ ยิงท้ายเกมให้เจ้าบ้านเกือบคว้าชัยชนะไปแล้วนะคะ แต่ว่าสุดท้ายค่ะช่วงทดเวลาบาดเจ็บดิอาซมาเลสนะคะ เขาก็ซัดจุดโทษให้เกมจบลงด้วยผลเสมอไปค่ะ สาม ประตูต่อ สาม นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็ถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะ วันนี้นะต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ